ครับวันนี้อยู่กับช่อง2สีสหาสาระนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของ Golden Earn นะครับ Real Money 2021 นะ แอปนี้เพิ่งเปิดนะครับ เดือนเมษามานี่เองนะครับ วันที่ 5 เมษาเนาะอัปเดตล่าสุดก็ 26 เมษายนนะครับ ก็เพิ่งได้ 1 เดือนกับ 1 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าเขาว่าไม่จ่ายนะแอปนี้เท่าที่ ลองมาดูในคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ แอปนี้น่าจะเป็นของฝรั่งมานะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในนะครับ มันล็อกอินด้วยเป็นพวก Gmail นะครับ แอปนี้ โอ้โหแต่ว่าโฆษณาค่อนข้างเยอะนะ ยังไม่เข้าอะไรเลยโฆษณาเด้งแล้ว ก็เข้ามานะครับ อันนี้ผมสมัครมาเรียบร้อยแล้ว มันจะมีถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 50 เซนต์นะครับ คือมันยอดมันไม่เยอะไงก็เลยมันน่าสนใจนะครับ แต่เขาว่ามันไม่จ่ายไงประเด็น <laughs> แต่ถ้าดูเนี่ย ถ้าผมดูผมจะเล่นไปเรื่อยนะถ้ายอดประมาณเนี้ยก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันมีโอกาสแบบ เล่นไม่นานอ่ะมันจะถอนดูนะครับถ้าไม่ได้เราก็ลบออกประมาณนี้ แต่ว่าอ่ะไม่ต้องโหลดมานะครับ คือมันไม่จ่ายแล้วแหละ แต่ผมไม่ดูข้างในเฉยก็คือมันน่าเชื่อถือนะแอปนี้ แต่ว่าโอ้โหไม่จ่ายนี่อย่างเศร้านะครับ เนี่ยถ้าเป็นแอปประมาณนี้ผมจะเล่นนะ ถ้าดูประมาณเนี้ยมันคงหลอกผมได้อะ เอาตรงๆเลยนะ ผมหาประมาณนี้แหละ อ่ะมาดูสปินนะครับ แต่ว่าโฆษณาค่อนข้างเยอะเนี่ย เด้งมาละให้โหลด VPN นะครับ อะไรเนี่ย PUBG อ่ะ คลิกปุ๊บ มันก็น่าจะเข้า Play Store อ่ะโอเค มีหมุนอะไรบ้าง Spin now Spin ได้เท่าไหร่ ได้ โอ้โห หยุดเถอะ ได้10อ่ะ ช่วยอะไร ได้10 point นะครับ Add to wallet ดูกระเป๋าแล้วก็โฆษณาเด้ง ใช่ไหม โอ้โห โฆษณาอย่างเยอะ แต่ว่าค่อนข้างน่ารำคาญนะ <laughs> มันจะไม่น่าเล่นต้องก็ตรงนี้แหละ เล่นอะไรก็นิดเดียวนิดๆหน่อยๆนี่โฆษณาเด้งตลอดเนี่ยมันก็ นี่ไง ไวรัสแดกไปละเหี้ยเอ้ย <laughs> คลิกเข้าทุกอันก็โฆษณานะครับ เข้าเพื่อนถ้าเป็นแนะนำเพื่อน มีอะไรเอาโหเรียบร้อย เด้งทุกอันเลยวะ มันค่อนข้างที่ จะน่ารำคาญนะครับ มีอะไรมีลองดู โปรไฟล์นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสปินแล้วก็สครับอะไร ให้หมุนให้กด เขาเรียกอะไร ถูออกเนี่ย ถูได้อะไร ได้12 point แค่นี้ แล้วก็รอไป แล้วก็ถูๆใหม่ใช่ไหม แล้วก็โฆษณาเด้งว่าแล้ว เว้นขึ้นบ่อยเกิน อ้าว เราต้องเข้าใหม่อีกเหรอ เมื่อกี้สครับไหนวะเนี่ย หน้าเอิร์นสครับ now โอ้โฆษณาแบบ ข้ามอะไรไม่ได้เลยนะ อ่ะผมว่าผมเริ่มรำคาญแล้วแหละ <laughs> โฆษณาทั้งก่อนแล้วก็หลังนะ อ่ะสำหรับแอปนี้Golden Earn ไม่ต้องโหลดมาเล่นนะ คือมันไม่จ่ายหรอก ถึงมันจะจ่ายผมก็มันค่อนข้างน่ารำคาญนะในส่วนของโฆษณาขึ้นบ่อยเกินไปนะครับ อ่ะ แนะนำให้ลบนะครับ ผมก็เข้าไป นี่โอ้โหไอติดตั้งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมถอนเลยดีกว่าเนาะแนะนำให้ลบนะครับในส่วนของวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ